วันนี้เราก็มาเปิด BAM Smart Garden Home ซึ่งตอบโจทย์การสร้างที่อยู่อาศัยเพื่อใช้ชีวิตใกล้ธรรมชาติ แต่ไม่ขาดเทคโนโลยีและความสะดวกสบาย อันนี้จริงๆแล้วเนี่ยถ้าท่านไปเดินชมท่านจะเห็นว่าเราใช้ Solar Energy นะคะเป็น พลังงานสะอาด ซึ่งช่วยในการปั๊มน้ำรดน้ำต้นไม้นะคะ และที่ยิ่งกว่านั้นก็คือเรามี Wi-Fi ซึ่ง ลูกหลานจะสบายใจได้ว่า เขาสามารถที่จะเห็นชีวิตความเป็นอยู่ของผู้สูงวัย สังคมเราก้าวไปสู่สังคมผู้สูงวัยนะคะ ผู้สูงวัยต้องมีคุณภาพชีวิตที่ดี BAM เองจึงไม่ได้ทำหน้าที่เป็นเพียงคนขายสินทรัพย์ราคาขายออกไปเท่านั้นนะคะ แต่เรายังมุ่งมั่นที่จะริเริ่มโครงการในรูปแบบแปลงสาธิตต่างๆ ซึ่งเป็นตัวอย่างนะคะให้คนที่สนใจที่ดิน สามารถที่จะมองเห็นภาพชัดเจนขึ้นว่าองค์ประกอบในการสร้าง Smart Garden Home นั้นตอบโจทย์บ้านแห่งอนาคตได้อย่างไรนะคะ เราผสมผสานการปลูกพืชสวนครัว สมุนไพรรอบบ้านกับเทคโนโลยีสมัยใหม่ เพิ่มความสะดวกสบายในการใช้ชีวิตที่เป็นมิตรต่อสุขภาพและสิ่งแวดล้อม ท่านเองก็ฝาก โครงการ BAM Smart Garden Home ไว้ใน หัวใจของ พวกเราทุกคนนะคะ หัวใจของพี่ๆนักข่าวด้วยนะคะ เราหวังว่า จะตอบโจทย์เนาะกับชีวิตสมัยใหม่ได้ ท้ายที่สุดเลยเดนขอขอบพระคุณท่านผู้มีเกียรติทุกท่านเลยนะคะ ที่สละเวลามาร่วมในการเปิดแปลงสาธิตและบ้านตัวอย่างในวันนี้ ขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับสำหรับคุณทองอุไรลิ้มปิตินะครับประธานกรรมการบริษัทบริหารสินทรัพย์กรุงเทพพาณิชย์จำกัดมหาชนนะครับ เดี๋ยวจะขอเชิญทุกท่านนะครับร่วมเป็นสักขีพยานในพิธีเปิดโครงการอย่างเป็นทางการนะครับขอเสียงปรบมือเพื่อเป็นเกียรติด้วยครับ เดี๋ยวเราจะมานับถอยหลังนะครับเพื่อให้ทุกท่านบนเวทีสัมผัสแท่นพิธีเปิดไปพร้อมๆกันนะครับถ้าทุกท่านพร้อมแล้วขออนุญาตเขาดาวเริ่มนับ 5 4 3 2 1 เชิญเลยครับ
Starting smart and green living now.
กราบสวัสดีนะครับ มีใครทราบไหมครับว่าแผ่นดินไทยมีทั้งหมดกี่ไร่ scope มาเรื่อยๆนะครับจาก 320 ล้านไร่ลงมาเหลือประมาณ 12 ล้านไร่นะครับ แล้วก็เป็นที่ที่กรมธนารักษ์ดูแลอยู่ประมาณ 10 ล้านไร่ เป็นที่ของหน่วยราชการอีก 2 ล้านไร่นะครับ แล้วก็กลับมาที่โครงการนี้นะครับ โครงการนี้มีทั้งหมดกี่ไร่ครับ 225 ไร่นะครับ ที่พยายามพาพี่ๆสื่อนะครับ แล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกคนไปเที่ยวประเทศไทยเนี่ยเพราะว่ากำลังจะบอกว่าประเทศไทยเป็นแผ่นดินที่เรารักมากนะครับ เพราะฉะนั้นในวันนี้เนี่ยทุกๆไร่ที่เป็นสิ่งที่เราได้มีโอกาสในการทำมาหากินเมื่อกี้ ท่านประธานได้พูดแล้วคำว่าพลิกทรัพย์ร้างนะครับ ให้กลายมาเป็นทรัพย์สร้างคุณค่า อันนี้คือมิติที่ BAM ทำมาตลอด 26 ปีที่ผ่านมานะครับ จริงๆ 225 ไร่ตรงนี้เนี่ยคือทรัพย์ร้างที่น่ากลัวมากเนาะ เมื่อสักประมาณ 10 กว่าปีก่อนเนี่ยไม่มีใครอยากผ่านมาแถวนี้หรอก ตึกที่พวกเราเห็นเนี่ยก็เป็นตึกร้างนะครับ แล้วก็ในขณะเดียวกันพื้นที่นี้ก็เป็นพื้นที่ที่มันร้างมาตั้งแต่สงครามของวิกฤตเศรษฐกิจเมื่อปี 41 แล้วนะครับ แต่วันนี้ทุกคนขับเข้าซอยมาแล้วรู้สึกกลัวไหมครับ สวยไหมครับ
สวยครับ
สวยนะครับ แล้วก็ราคาไม่แพงด้วยนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่อยากจะบอกว่าในราคาที่ BAM พยายามที่จะรีไซเคิลและคืนทุกอย่างกลับสู่สังคมเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ว่าเราอยากจะไปยึดที่ของใครมาเนาะแต่มันเป็นมุมที่เราคิดว่าถ้าลูกค้าเดิมมีโอกาสได้เข้ามาเจรจาปรับโครงสร้างหนี้เนี่ยยังไง first priority เนี่ยเราอยากให้เขาอยู่แล้วคุณโบ แต่ในมุมที่มันไปไม่สุดทางเลื่อน ในที่สุดไม่สามารถที่จะเจรจาได้เนี่ยทรัพย์เดิมที่มันลอยอยู่ แล้วมันก็รกร้างว่างเปล่าเนี่ยนี่คือหน้าที่ของ BAM ที่จะทำให้ทรัพย์เหล่านี้เนี่ยกลับคืนสู่สังคมนะครับ ซึ่งวันนี้เราคิดว่าบ้านทั้ง3 type ไม่ว่าจะเป็นมูจิไม่ว่าจะเป็นนอร์ดิกหรือว่า tropical เนี่ยก็สามารถที่จะเป็นตัวอย่างที่จะทำให้ ผู้สนใจสามารถที่จะมีทรัพย์ที่ราคาถูกกว่าราคาตลาดเนี่ย บ้าน BAM หรือว่าทรัพย์ BAM เนี่ยถูกกว่าราคาตลาดประมาณ 15% เสมอ
ครับผม
นะครับ อันนี้คือราคาที่เป็นราคาเฉลี่ย เพราะฉะนั้นคนตัวเล็ก คนตัวกลาง คนตัวใหญ่ก็สามารถที่จะมีบ้านดีๆ มีที่ดินดีๆ ซึ่งวันนี้ต้องบอกว่าที่ดินเป็นหนึ่งใน option ของการลงทุนที่ดีกว่าทองคำนะครับ อันนี้ก็จะเป็นมุมที่เราคิดว่าเราน่าจะเอาที่ดินของ BAM อีกหนึ่งคำถาม BAM มีที่ดินกี่ไร่ครับ หลายๆคนบอกว่า BAM ใหญ่ไม่ใหญ่เนี่ยผมให้ดูขนาด BAM แล้วกันว่า BAM มีที่ดินทั้งหมดในประเทศไทยกี่ไร่
ครับ มีใครทราบไหมฮะ ใครอยากจะลองไหมครับสำหรับ BAM นะ ประมาณเท่าไหร่ครับดรครับ
จากเดิมนะครับตั้งแต่ดูในมิวสิกวิดีโอเมื่อกี้เห็น
มีคนจะตอบฮะ 18,000 ไร่ฮะ
โอ้โห อันนี้ถามอากูเหรอฮะเนี่ย
นี่ไม่ใช่ถามคนข้างๆเลยครับ
ถามคนข้างๆ ถามผู้บริหาร BAM
ครับผม
เมื่อกี้เห็นในมิวสิกวิดีโอคนที่เดินผู้ชายหล่อๆที่เดินข้างคุณกรณ์นั่นคือนายผมเองนะครับ วันที่นายผมยังมีความหล่อเหลาขนาดนั้นที่เดินคู่กับคุณกรณ์เนี่ย ตอนนั้นเราเคยมีทรัพย์เนี่ยอยู่ประมาณ 100,000 กว่าไร่เนาะ วันนี้ทุกคนก็ active ในการที่จะระบายทรัพย์ออกไปเรื่อยๆเนี่ย วันนี้ BAM น่าจะเหลือ จำนวนทรัพย์อยู่ประมาณ 23,000 กว่าไร่
โหก็ได้ระบายไปเยอะมากเลยนะครับดร
ก็เป็นมุมที่คิดว่าหลายๆคนยังมีโอกาสที่จะได้เป็นเจ้าของทรัพย์ BAM นะครับ
เรามาเข้าถึงโครงการ BAM Smart Garden Home บ้าง เริ่มต้นมาได้ยังไงครับ
จริงๆ ตัวอย่างบ้านเนี่ยไม่ได้เป็นตัวอย่างที่ทำเพื่อที่จะขายพี่ๆเนาะเป็นเรื่องของการที่จะคิดคอนเซปต์ขึ้นมาว่า ในทรัพย์ของ BAM ทั้งหมดเนี่ย20,000 กว่าไร่เนี่ยเรามีทรัพย์เนี่ยอยู่เกือบทุกอำเภอในประเทศไทยนะครับ แต่ถ้าเรามีความฝันว่าเราอยากจะมีบ้านสักหลัง ในวันนี้เนี่ย มุมที่เราเป็นคนกรุงเทพหรือว่าในบางครั้งเราอยากที่จะมีบ้านที่สองเนี่ยสิ่งแรกที่เรา concern ก็คือมันน่าเป็นห่วงไหมในวันที่เราไม่อยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยคอนเซปต์ของเราก็คือเอาเรื่องของ ดำริพระราชดำริของในหลวงล้นเกล้ารัชกาลที่ 9 เนี่ยเข้ามาปรับเข้าสู่การอยู่ในมุมของ self sufficient นั่นคือตัว S ตัวแรกนะครับ ตัว M ก็คือทำยังไงให้บ้านมันไม่เชย ไม่อย่างนั้นบ้านของเราเนี่ยโดยส่วนใหญ่เนี่ยออกแบบมันก็จะดูเฉยๆ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะเห็นทั้งมูจิทั้งนอร์ดิก แล้วก็ทั้งสิ่งที่เราใส่เข้าไปในบ้านก็คือมัน very modern นะครับ ในมุมของตัว A เนี่ยมันคือในเรื่องของ absorb ตัวคาร์บอนที่มันเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นโซลาร์พาเนลไม่ว่าจะเป็นระบบประหยัดพลังงาน แล้วก็ตัว R นะครับก็คือการ recharge พลังงานดีๆ ของพวกเราเอง และท้ายที่สุดคือตัว T นะครับก็คือในมุมของเทคโนโลยีที่เราใส่เข้าไป เราสามารถที่จะสั่งให้แปลงผักเนี่ยมีสปริงเกอร์รดน้ำได้จากมุมที่เรานั่งทำงานอยู่ที่ออฟฟิศที่สาทรเราสามารถที่จะตรวจเช็คได้ว่าตอนนี้คุณแม่หรือภรรยาที่มาพักผ่อนในวันนี้เนี่ยเขาทำอะไรอยู่ ทานยาหรือยัง ได้พักผ่อนในเวลาที่ควรจะพักไหม ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยครับเป็นการปรับรูปแบบของทรัพย์ให้เข้ากับคนที่เป็นคนปัจจุบันนะครับ แล้วท้ายที่สุดเนี่ยเรามองว่า ทรัพย์เหล่านี้เนี่ย ถ้าเกิดใครเห็นใน Facebook ผมเนี่ยในมุมของการที่เราเคยมีตึกร้างเนาะกลางจังหวัดขอนแก่นที่เป็นตึกร้างของโรงแรมโคสะนะครับในตึกร้างที่มันตั้งตระหง่านอยู่กลาง เมืองขอนแก่นเนี่ยจริงๆมันใส่ตัวคอนกรีตเข้าไปเนี่ยกว่า 17,000 ตันเนาะและในขณะเดียวกันมันเป็นเหล็กเส้นนะครับกว่า 3,000 ตัน ในวันนี้เนี่ยถ้ามันยังเป็นอนุสาวรีย์แห่งความ หดหู่ที่ตั้งอยู่กลางเมืองขอนแก่นเนี่ยมันก็จะเป็นสิ่งที่ไม่มีใครได้ประโยชน์จากมันเลยแต่วันนี้เมื่อเรามีหน้าที่ในมุมของ BAM เนี่ยเราพลิกจากทรัพย์ร้างเนี่ยให้กลายมาเป็นทรัพย์สร้างคุณค่าเนี่ยก็เลยเป็นที่มาว่าวันนี้กลุ่มมิตรผลเอาทรัพย์ร้างของเราเนี่ยไปทำให้เป็นโรงแรมที่ชื่อว่าแอดลิฟเป็นโรงแรม5ดาวนะครับแล้วก็เป็นหน้าเป็นตาของจังหวัดขอนแก่นสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันไม่ได้หยุดแค่จังหวัดขอนแก่น มุมนี้ก็เป็นที่มาของจังหวัดนครนายกของเราด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นในอนาคตเราก็จะเห็นว่า The Wow ก็อาจจะเป็นหนึ่งในเพื่อนของแอดลิฟของจังหวัดขอนแก่นก็ได้เพราะฉะนั้นในมุมพวกนี้ครับเป็นมุมที่เราอยากที่จะให้ทุกคนเห็นว่าในความเป็นทรัพย์ร้างเนี่ยท้ายที่สุดแล้วมันสามารถที่จะสร้างคุณค่าและก็คืนกำไรกลับสู่สังคมได้ครับคุณโบ
ครับผมน่าสนใจมากเลยนะครับ แล้วก็วันนี้เนี่ยทางเดอะวาวเนี่ยเราก็มีตัวอย่างบ้านอย่างที่ดรได้เล่าให้เราฟังไปเมื่อสักครู่ มีหลากหลาย
ไม่ว่าจะเป็นไซส์เล็กไซส์กลางไซส์ใหญ่เนี่ย
ครับ
มันก็ยังมีมูลค่าการก่อสร้างเนี่ยทีมของวิศวกร BAM หรือสถาปัตย์ BAM สถาปนิก BAM เนี่ยเราสามารถกดราคาค่าก่อสร้างเนี่ยต่ำกว่า BOQ ปกติถึง
โหเยอะมากนะครับ
15% โดยที่ไม่ลดทอนคุณภาพของของที่ใส่ลงไปและนอกเหนือสมมุติว่าเรามองว่าไม่สวยยังไม่โดนเนี่ยเราก็มี Architect Firm ที่อยู่ใน list ของเราที่พร้อมที่จะ propose ให้บริการกับผู้ที่สนใจทรัพย์ BAM เพราะฉะนั้น
ครับ
BAM ทำหน้าที่เป็น one stop service ให้กับทุกคนได้ไม่ว่าจะชอบแบบของ BAM เองหรือไม่ได้ชอบแบบของ BAM เองเนี่ยเราก็พยายามที่จะวิ่งไปหาคำตอบให้ทุกคนได้
ครับผมซึ่งเป็นโครงการที่น่าสนใจมากนะครับผมก็ใครสะดวกบ้านแบบไหน สบายกระเป๋าเท่าไหร่ก็ลุยไปที่ไซส์ S M หรือ L ได้เลยนะครับ ทีนี้ต้องถามดรต่อเนื่องนะครับว่าทำไม BAM ถึงริเริ่มโครงการนี้ และมองเห็นความต้องการของผู้บริโภคในยุคปัจจุบันนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
อันแรก ผมว่าพวกเรามี พลังงานที่สามารถที่จะวิ่งฝ่าความท้าทายได้เนาะ ในฐานะที่เป็นนายธนาคารคนหนึ่งเนี่ยหนึ่งในจังหวัดที่ท้าทายมากในการทำธุรกิจเนี่ย อันดับต้นๆพิษณุโลก
ครับ
อันดับรองๆก็คือนครนายก
อืม
ในมุมของการที่จะต้องพลิกให้ธุรกิจของนครนายกเนี่ยมันสามารถคืนกลับมาได้เนี่ยมันจะต้องมี magnet ที่อยู่ในจังหวัด
ครับ
ซึ่งเรามองว่าด้วยพื้นที่กว่า 225 ไร่ของโครงการเดอะวาวด้วยสิ่งที่เราสามารถที่จะสร้างเป็น value proposal เนี่ยให้กับ
ครับ
หนึ่งใน ความตื่นเต้นก็คือมีบ้านสวยๆ อยู่ที่จังหวัดที่ใกล้กรุงเทพใช้เวลาการขับรถไม่เกิน 1 ชั่วโมง 15 นาทีคุณสามารถที่จะพาครอบครัวหนีสภาวะที่เป็นมลภาวะของกรุงเทพแล้วก็มาพักผ่อนหย่อนใจที่นี่ได้ในราคาที่ต่ำกว่าเขาใหญ่
ครับ
30% อันนี้ก็เลยเป็นที่มาว่านครนายกต่อให้น้องอาจจะไม่ได้สวยกระโดดเนาะแต่น้องเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่งดงามแล้วก็ไม่ไกลจาก กรุงเทพครับ
ถ้าพูดถึงทรัพย์ของทาง BAM เนี่ยมีแนะนำสำหรับการสร้าง Smart Garden Home เนี่ยมีมากน้อยขนาดไหนครับดรครับที่มีอยู่ตอนนี้
ตอนนี้น่าจะมีอยู่กว่า 8,000 ไร่เนาะที่สามารถที่จะ resale ได้เลย
ทั้ง BAM เนี่ยมองบทบาทของตัวเองในเรื่องของเจาะไปเลยดีกว่าในเรื่องของ ESG หรือว่าเรื่องของสิ่งแวดล้อมซึ่งตอนนี้เนี่ยทุกที่เขาให้ความสำคัญกันหมดเลยยังไงบ้างครับ
อันแรกเนี่ย เมื่อกี้ผมโชว์โครงการ Adlib แล้วเนาะ
ครับ
ในความที่ประเทศไทยเนี่ยผมว่าเราผ่านวิกฤตเศรษฐกิจไม่ต่ำกว่า 2 ครั้งนะครับในมุมที่มันเคยเป็นอนุสาวรีย์แห่งความพ่ายแพ้นะคือการรบทางด้านเศรษฐกิจเนี่ยเรามองตึกโรงแรมโคสะคนโคราชหรือว่าคนอีสานก็จะเห็นว่าอยู่ดีๆมันมีโรงแรมร้างกลางเมืองเนี่ยเอาตรงๆนะมันหดหู่
ครับ
ในมุมนี้เนี่ยถ้าเราสามารถที่จะทำหน้าที่เป็นสะพานเชื่อมระหว่างเจ้าของเดิมของโรงแรมโคสะกับกลุ่มน้ำตาลมิตรผล มุมนี้มันทำให้เกิดโรงแรม Adlib ขึ้นมาเพราะฉะนั้นใน inspiration ในสิ่งที่มันเป็นแรงบันดาลใจแบบนี้เนี่ยเราพยายามที่จะสร้างให้มันเกิดขึ้นเพราะฉะนั้น หลายๆคนพูดว่า ESG คืออะไรต้องไปซื้อรถไฟฟ้ามาเป็นรถประจำตำแหน่งหรือเปล่าหรือว่าต้องไปติดโซล่า บอร์ดตามสำนักงานหรือเปล่าอันนั้นมันเป็นแค่ปลายทางเนาะแต่จริงๆต้นทางเนี่ยผมคิดว่าทุกองค์กรต้องสามารถทำ
ครับ
ESG ที่เป็น ESG in process ให้ได้ วันนี้เนี่ยงานทุกชิ้นของ BAM เราตื่นเช้าขึ้นมามาปรับโครงสร้างหนี้ให้คุณลุงสมชายที่กำลังจะโดนยึดบ้านเนี่ยผมถามว่าเป็นตัว S ไหมครับ E S และก็ G เพราะฉะนั้นเราเป็นเหมือนกับคนที่ให้โอกาสที่2กับลูกหนี้ที่กำลังจะโดนยึดบ้านนะครับเพราะฉะนั้นงานทุกงานท่านพุทธทาสเคยบอกแล้วว่าการทำงานคือการทำบุญแล้วผมเชื่อมั่นว่างานทุกงานของ
ครับ
BAM ในวันนี้คือการทำบุญครับ
ครับผมแล้วก็จะพัฒนาต่อไปเรื่อยๆด้วยนะครับผมมาถึงคำถามสุดท้ายอยากให้ทางดรเนี่ยได้ฝากโครงการนี้หน่อยครับสำหรับ BAM Smart Garden Home นะครับซึ่งเชื่อว่าหลายๆคนฟังมาถึงตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าให้ความสนใจกันเยอะมากนะครับดรอยากจะฝากบอกอะไรกับทุกท่านบ้างครับ
อันแรกอยากที่จะให้เห็นว่า ในวันนี้นะครับในการปล่อยสินเชื่อในระบบเนี่ยอัตราการปฏิเสธสินเชื่อเนี่ยมันสูงเกินกว่า 50% ไปแล้วเนาะหมายถึงว่าคนเดินเข้ามาในแบงก์2คนเนี่ยโดนปฏิเสธ1คน แล้วจริงๆแล้วเนี่ยในวันนี้เราจะเห็นว่า เพื่อนร่วมชาติของเราเนี่ยเป็นฟรีแลนเซอร์กันมากขึ้นเนาะคำว่าเป็นฟรีแลนเซอร์ไม่ว่าจะเป็นพี่ๆสื่อมวลชนไม่ว่าจะเป็นคุณโบไม่ว่าจะเป็นหลายๆคนเนี่ยเวลาเราไปกรอกในใบสมัครขอสินเชื่อเนี่ยเราก็จะติ๊กคำว่าอาชีพค้าขายเนาะ
ครับ
คือไม่ได้เป็นลูกจ้างที่มีสลิปเงินเดือน วันนี้ผมอยากจะบอกว่า BAM เนี่ยเปิดกว้างให้พวกเราเนี่ยไม่ต้องขอสินเชื่อแต่เข้ามาผ่อนตรงกับ BAM ได้เลยเราเริ่มต้นจากเดือนละประมาณ500บาทและสามารถผ่อนกับ BAM ได้ยาวจนถึง25ปีเพราะฉะนั้น
โอ้ดีมาก
นี่คือพื้นที่ที่มันเป็น safe zone เนาะของทุกๆคนที่อาจจะได้รับความบาดเจ็บในการดำเนินชีวิตจากโควิดหลังจากโควิดเนี่ยมุมนี้ผมคิดว่าทุกๆคนสามารถเป็นเจ้าของทรัพย์ได้ที่ BAM แต่ไม่ได้แปลว่า BAM ปิดรับการให้สินเชื่อของธนาคารนะครับเรายังเป็นพันธมิตรกับธนาคารกว่า10แห่งในประเทศไทยแต่จริงๆวันนี้เนี่ยกำลังจะบอกว่าเมื่อสังคมมันเปลี่ยนน่ะ ผมอยากให้พวกเรามองทรัพย์ที่เป็นทรัพย์ NPA หรือว่าทรัพย์สินรอการขายคุณมีเงิน1ล้านบาทเนี่ยคุณสามารถได้ที่ดินเนี่ยบ้านขนาดที่อยู่ข้างหลังคุณโบเนี่ย1หลัง ในวันที่ลูกคุณมีปัญหาลูกคุณอยากจะต้องการเงินก้อนหนึ่งในการไปเรียนต่อเมืองนอกเนี่ย1ล้านบาทมันจะกลายไปเป็น2ล้านบาทภายในระยะเวลาไม่เกิน8ปีเนาะอันนี้คือมุมของการคำนวณเพราะฉะนั้นแทนที่คุณจะเอา1ล้านบาทไปเล่นหุ้น
ครับ
ไปซื้อกองทุน
ครับ
คุณเอา1ล้านบาทมาซื้อทรัพย์ BAM เนี่ยอย่างน้อยมันเป็นความอุ่นใจในชีวิตของเราได้แล้วก็เราไม่รู้หรอกว่าวิกฤตเศรษฐกิจมันจะมาอีกครั้งหนึ่งเมื่อไหร่แต่ทุกๆครั้งอยากที่จะให้ทุกคนทราบว่าทุกคนมี BAM อยู่ข้างหลังครับ
ครับผมฟังแบบนี้แล้วก็อุ่นใจมากๆนะครับขอเสียงปรบมือให้กับดร.รักษ์วรกิจโภคธรมากๆครับ